สนับสนุนโดย บริษัท ที พี ไอ โพลีน พาวเวอร์ จำกัด มหาชน พลังงานทดแทนสะอาดและสีเขียว Clean and Green Renewable Energy
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ ที พี ไอ หาซื้อได้ที่ร้าน ที พี ไอ New Normal ทุกสาขาทั่วประเทศ สังเกตสัญลักษณ์ ที พี ไอ New Normal
พุทธบูชามหาเตชวันโต ธรรมบูชามหาบัญโย สังฆบูชามหาโพควโห สิทธิชโยสิทธิราโภสิทธิสโครปตุเม ขอนอบน้อมด้วยองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าขอนอบน้อมด้วยคุณพระธรรมขอน้อมด้วยคุณพระอริยสงฆ์ ปุญญโจจิรังบุญนี่โจรก็ลักพาไปไม่ได้ ทรัพย์สินเงินทองสิ่งของเครื่องใช้ อาจจะโดนอักโจรภัยอัคคีภัยไฟไหม้น้ำท่วม แต่มีทรัพย์อย่างหนึ่ง ที่ โจรก็ลักไม่ได้ไฟก็ไหม้ไม่ได้น้ำก็ท่วมไม่ได้ อุทกภัยอัคคีภัยอะไรก็ทำลายไม่ได้ในนั้นได้แก่บุญบุญญาโจจิรัง วันนี้ที่ได้พรรณนาในเรื่องเกี่ยวกับ ผลบุญ ว่าบุญนั้นมีลักษณะเช่นไร และเป็นไป ตามกฎ ทฤษฎีความจริงของพระพุทธศาสนาเรียกกฎพระไตรลักษณ์ ว่าชีวิตคนเราเมื่อเกิดต้องแก่ต้องเจ็บต้องตาย ไปตามกาลไปตามเวลา ฉะนั้นเมื่อเรามีลมหายใจมีธาตุขันธ์อยู่ เราเห็นความตาย ต่อหน้า ทุกวันนี้ เราไม่ทราบเลยว่า จะเกิดอะไรขึ้น ฟ้าผ่าพายุ แผ่นดินไหวน้ำท่วมอุทกภัยโรคระบาด แม้แต่เกิดสงคราม แม้สงครามนิวเคลียร์มันหนีไม่พ้นหรอกโยมเพราะมนุษย์ เป็นผู้มีกิเลส ประชาชนทุกวัน สื่อสาร ใช้เครื่องสื่อสารทาง อินเทอร์เน็ต ทางเทคโนโลยี Wi-Fi บลูทูธกันมาก การที่เราเห็นบุคคลประเภทหนึ่งที่เป็นมหาอำนาจ ได้รับเลือกตั้งมา คือนายกของผู้นำอเมริกา ซึ่งมีที่ปรึกษาระบบ เรียกลอนมัดลอนมัดอะไรเนี่ยมหาเศรษฐีอันดับหนึ่งของโลก พวกนี้มีเครือข่ายสื่อสารมี เทคโนโลยีมีพวกพร้อม เมื่อสนับสนุนทำเสร็จแล้วก็สร้างแนวความเชื่อ เขาเรียกอุปทานหมู่ ผลทำให้คนอเมริกาเลือกตั้ง คนเราเนี่ยเราเห็นประเทศเช่นเยอรมันประเทศเยอรมันนี่ คือเฮกเลอร์จะครองโลกลัทธิไร้สร้างแนวความคิดชิงชังเกลียดชังกับเพื่อนมนุษย์โดยเฉพาะพี่น้องชาวยิวเนี่ยก็ต้องการยึดครอง ที่ไร้นี่คือจะครองโลกว่างั้นสุดท้ายก็นำพาให้บ้านเมือง เกิดสงครามคนตายเป็นหลายสิบล้านคนทั่วโลกเกิดภัยวิบัติอย่างยิ่งใหญ่ ยิ่งกว่าภัยธรรมชาติอีกนะการถล่มตอนนั้นอาวุธก็ยังไม่ร้ายแรงมาก แต่วันนี้อาวุธยุทโธปกรณ์มันพัฒนาและรุนแรงมากกว่าเดิมหลายร้อยหลายพันเท่าฉะนั้นเรื่องเหล่านี้เนี่ยมันต้องเกิดต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายเป็นธรรมดา ตามวัฏจักร หรือตามพระกฎพระไตรลักษณ์ แต่นั่นแหละเมื่อเรารู้เหตุอย่างอาตมาเนี่ยอย่างคนเรารู้เหตุว่าว่าฝนจะตกเนี่ย ลูกอย่าไปเลยฝนจะตกไม่รู้จะทำไงเมื่อไม่ให้ลูกไปลูกก็จะไป เราก็ต้องกางร่มให้เตรียมยาไว้ให้รู้ว่า ญาติพี่น้องขึ้นชกมวยเนี่ยพอแม่เห็นพี่น้องห้ามไม่อยู่ ขึ้นชกมวยเสร็จเนี่ยก็ต้องเตรียมนะอ่ะ เตรียมยาเอาไว้นวดไว้ทาลูกรู้ว่าลูกต้องเจ็บแน่นอนจะชนะหรือแพ้ไม่ทราบ อ่ะอย่างนี้เป็นต้น บางครั้งออกอกศึกสงครามเนี่ย พ่อแม่ก็ต้องหาเครื่องรางของขลังเครื่อง กำลังให้เกิดกำลังใจไม่ท้อถอย เหมือนกันอยู่ เหมือนเวลาพ่อแม่บางคน เห็นลูก ก็ตักเตือนพูดง่ายๆว่าเตือนในความรู้เมื่อลูกไม่ฟัง ก็ยังไงก็ต้องเกิด ก็ทำเออให้มันจากหนักเป็นเบา ฉะนั้นผลแห่งกรรมหรือผลแห่งบุญเนี่ย ที่อาตมา ได้นำพรรณนาเรื่องทานมัยทานแปลว่าการให้คือให้วัตถุสิ่งของ กำลังกายหรือสติปัญญาของตน เพื่อประโยชน์แก่ผู้อื่นมีสองอย่างคืออามิทานใช้เครื่องนุ่งห่ม อาหารที่อยู่อาศัยและยารักษาโรค ธรรมทาน ให้แก่ผู้ บรรลุธรรมมรรคผลนิพพานสองอย่างนี้ เป็นธรรมทานเป็นเลิศพระพุทธเจ้าตรัสว่าบุคคลในโลกนี้ จะเป็นสตรีก็ตามหรือบุรุษก็ตาม ย่อมให้ข้าวน้ำเสื้อผ้าพาหนะดอกไม้ของหอมที่นอนที่อยู่อาศัยปฏิ ให้เป็นทานแก่สมณะหรือ พรหมหรือพราหมณ์ เมื่อเขาตายไปจะเข้าสู่ถึงสุคติโลกสวรรค์ หากมาเกิดในมนุษย์ ในภายหลังจะเป็นคนมีทรัพย์สมบัติมาก มีข้อ สงสัยว่า ต้องทำบุญไว้ก่อนจึงจะเกิดมาร่ำรวยแต่เหตุไฉน ฝรั่งไม่ได้นับถือพุทธศาสนา ไม่ได้ทำบุญไหว้พระแต่ร่ำรวยยิ่งกว่า คนไทยเสียอีก ก็ตอบว่ามนุษย์ทุกคนไม่ว่านับถือศาสนา หรือไม่ก็สามารถบริจาคทานช่วยเหลือผู้อื่นได้ โดยนำทรัพย์สมบัติที่ได้มาโดยสุจริตบริจาค เพื่อเป็นประโยชน์ แก่ผู้อื่นผลอานิสงส์จะส่งผลให้เขาร่ำรวยได้พกทรัพย์สมบัติทั้งในชาตินี้และชาติหน้า ได้เช่นกันข้อ ซึ่งมีตัวอย่าง ให้เจริญรุ่งเรืองในทุกสังคมเช่นใน วอลเลอร์ บัฟเฟต เมื่อวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า มหาเศรษฐีอเมริกาบริจาค เงิน หนึ่งจุด สี่ ล้านล้านบาทให้ มูลนิธิเพื่อการกุศล สองปีต่อมานิตยสารฟอร์บของอเมริกาได้จัดอันดับมหาเศรษฐีโลกประจำปี สอง พันแปด โดยนายวอร์เรน บัฟเฟตต์เจ้าของบริษัทบริวเชีย ชาวฮาเธอร์เวย์อิน อันดับหนึ่ง บุคคลที่รวยที่สุดในโลกด้วยมูลค่าทรัพย์สมบัติ หกจุดสอง หมื่นล้านดอลลาร์ นิตยสาร ฟอร์บฉบับตีพิมพ์ในเอเชียประจำเดือนกันยารายงานว่า นายบิล เกตส์ผู้ก่อตั้ง ไมโครซอฟท์ ได้กลับมาเป็นผู้ร่ำรวยที่สุดในโลกอีกครั้งแล้ว เขาได้บริจาคทรัพย์ ตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพัน ห้าร้อยสี่สิบหก ถึง สองพันห้าร้อย ห้าสิบ บริจาคเงินไปราว สอง แปดจุดหนึ่ง พันล้านดอลลาร์หรือราวหกแสนล้านบาท บุคคลเหล่านี้ยืนยันได้ถึงความจริงแท้ที่พุทธเจ้าตรัสไว้ว่า สัตบุรุษคนดีผู้มีจิตอนุเคราะห์ให้ทานแล้วเขาย่อมเป็นผู้มั่งคั่ง มีทรัพย์มากมีโภคะ ทรัพย์มากและมีโภคะมากและเป็นผู้ น้อมไปเพื่อบริจาคและละกามคุณห้ายิ่งขึ้น ในที่ที่ทานนั้นจะให้ผล ให้ผลิตผล อานิสงส์การให้ทาน หนึ่งผู้ให้ทานย่อมเป็นที่รัก พอใจของคนหมู่มาก สองสัตบุรุษคือคนดีทั้งหลายย่อมคบหาผู้ให้ทาน สามเกียรติศักดิ์อันงามของผู้ให้ทานย่อมขจรไป สี่ผู้ให้ทานย่อม ไม่ห่างเหินจากธรรมของคฤหัสถ์ ห้าผู้ให้ทานหลังจากตายแล้วย่อมเกิดในสู่สุคติ โลกสวรรค์ พระพุทธเจ้าตรัสอานิสงส์ของการให้ทาน ไว้อย่างไรบ้างในทางทิศกรวิสูตร พระองค์ได้พูดผลผลของทานหนึ่งทานใน สัตว์เดรัจฉาน ได้ผลร้อยเท่าให้ทานสัตว์เดรัจฉานได้ผลร้อยเท่า ให้ทานปุถุชน ผู้ไม่มีศีลได้ผลพันเท่า ให้ทานปุถุชนผู้มีศีล ให้ผลแสนเท่า ให้ทานบุคคลต่างศาสนา ผู้บุคคลต่างศาสนาที่มีฌาน ปัจจจากกำหนัดในกาม ได้ผล เป็นแสนโกฏเท่า ห้าให้ทานในท่านผู้ที่ปฏิบัติภาวนา เพื่อ ทำโสดาปัตติผลให้แจ้ง ได้ผลนับประมาณไม่ได้ หกถ้าให้ทานในพระโสดาบัน มีผลยิ่งไม่อาจนับประมาณได้เลย ทานสูตรพระพุทธเจ้าตรัส มีอานิสงส์ของการถวายทานเจ็ดอย่าง หนึ่งให้ทานด้วยคิดว่า ตายไปจะได้เสวยผลทานนี้เมื่อตายแล้วย่อมเกิดไปสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกา ให้ทานด้วยคิดว่า ทานเป็นการดีเมื่อตายแล้วย่อมเกิดในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ สามให้ทานด้วยศีล ว่าบิดามารดา ปู่ย่าตายายเคยให้เราไม่ เราไม่ควรทำเสียเพณี เมื่อตายแล้วย่อมเกิดในสวรรค์ชั้นยามา สี่ให้ทานด้วยคิดว่าเราหากินได้ จะไม่ให้ทานแก่สมณะ ผู้ไม่ หุงหาไม่สมควรเมื่อตายแล้วย่อมเกิดเป็นสวรรค์ชั้นดุสิต ห้า ให้ทานด้วยคิดว่าเราจะเป็นผู้ จำแนกแจกทานเหมือนฤาษีครั้งก่อน เมื่อตายแล้วย่อมเกิดในสวรรค์ชั้นนิมานรดี หกให้ทานด้วยคิดว่าเมื่อเราให้ทานอย่างนี้จิตจะเลื่อมใสเกิดความ ปลื้มใจเมื่อตายย่อมเกิดในสวรรค์ชั้นปรมิสวสวัสดี เจ็ดให้ทานเพื่อเป็นเครื่องปรุงแต่งจิต เมื่อตายแล้วย่อมได้ไปเกิด ในพรหมโลกชั้น สุทธาวาส ภายหลังย่อมปรินิพพานในภพนั้นได้เลย บางคนย้อนถามชาวพุทธว่าพระ มีมือมีเท้า ทำไมไม่ทำมาหากิน เองนำอาหารไปกินทำไม นำอาหารไปให้กินทำไมนำเงินเป็นแสนเป็นล้านไปให้พระทำไมทำไมไม่นำเงิน ไปสร้างโรงเรียนสร้างโรงพยาบาล จะไม่เป็นประโยชน์ กว่าหรือก็ขอตอบว่าการถวายทานให้แก่พระภิกษุสงฆ์ผู้สิ้นราคะโลภะ โทสะแล้ว ก็เหมือนกับการระหว่างเมล็ดข้าวเปลือกลงใน ท้องนาที่มีแผ่นดินอุดมสมบูรณ์ จากข้าวเปลือกหนึ่งเม็ดก็จะกลายเป็นรวงข้าวหนึ่งรวงใหญ่ๆเช่นหลวงพ่อคูณปุริสุทโธบริจาคให้สาธารณ กุศลตลอดชีวิตของท่านกว่า ห้าพัน ล้านทำบุญอุทิศให้ญาติตายไปแล้วเขาจะรับหรือไม่ตอบได้รับก็มีไม่ได้รับก็มีถ้าญาติเกิดเป็นพรหมเป็นเทวดามนุษย์เดรัจฉาน อสุรกายหรือสัตว์นรกไม่สามารถรับรู้บุญที่เราอุทิศไปได้ได้เขาจะ ไม่ได้ รับแต่ถ้ารับรู้แล้วอนุโมทนาบุญ ก็จะได้รับส่วนญาติที่ไปเกิดเป็นเปรตหรือเป็นปริภะ ปริเปตเขาก็จะรับผลบุญอย่างแน่นอน คัมภีร์อัฏฐถาอธิบายว่าทัศนาย่อมบังเกิดผลแห่งพวกเปรตในขนาด นั้นด้วย องค์สามประการคือด้วยตนเองอนุโมทนาด้วยทายกผู้ให้ทานเป็นผู้ตั้งจิตอุทิศให้สาม ด้วยผู้รับเป็นพระทักขิณาบุคคล มีศีลบริสุทธิ์ สองศีลใหม่ศีลแปลว่าปกติ ปกติของใคร สำหรับความคุมกายคุมวาจาให้ตั้งอยู่ในสภาวะปกติ หมายความว่า คนที่มีจิตใจเป็นปกติไม่ถูกความโลภโกรธหลงเข้าครอบงำคนนั้นก็ถือว่าอยู่ในภาวะแห่งการเป็นปกติ เมื่อทำอะไรทางกายด้วยจิตที่เป็นปกติ ก็ไม่ทำ สิ่งที่ชั่วเหมือนจะพูดอะไรทางวาจาก็ไม่พูดเรื่องชั่ว เรื่องโกหกหรือเมื่อจะคิดเรื่องราวอะไร ทางใจก็จะไม่คิด เป็นไปในทางที่ชั่ว สามรักษาศีลห้าได้บุญมากกว่าเป็นชาวพุทธ พระผู้มีพระเจ้าตรัสว่าการที่บุคคลมีเจตนางดเว้นจากการฆ่า สัตว์ งดเว้นจากการฆ่าสิ่งมีชีวิตงดเว้นจากการถือเอาสิ่งของที่เจ้าของไม่ได้ให้ งดเว้นจากการประพฤติผิดในกามงดเว้นจากการพูดเท็จงดเว้นจากการเสพสิ่งมึนเมาคือสุรายาเสพติด อันเป็นเหตุให้เกิดความประมาท นี่เป็นการกระทำ ที่ใช้ทุนทรัพย์เล็กน้อยและ ตะเตรียมน้อยแต่มีผลอานิสงส์มากกว่านิดทานที่ทำสืบกันมามากกว่าการ ถวายกุฏิวิหารและถวายการ เข้าถึงสมณคม หลักสำคัญของการรักษาศีลอยู่ที่วิรัติ วิรัติ แปลว่าอะไรแปลว่างดเว้น คือเจตนาที่ตั้งใจงดเว้นจากการกระทำ ชั่วทางกายวาจา และทางใจ เมื่อบุคคล ได้ตั้งใจรักษาศีลแล้ว ย่อมเป็นผู้มีกายวาจาที่สะอาด จิตใจก็จะเป็นปกติวิรัติ มีอยู่สามประการคือหนึ่ง สัมปติวิรัติ เจตนางดเว้นสิ่งที่ ประจบประจวบเฉพาะหน้าคือไม่ได้ตั้งใจ งดเว้นไว้ก่อนเลยแต่เมื่อประสบเหตุ ที่จะกระทำชั่วได้นึกคิดพิจารณาขึ้นในขณะนั้นแล้วงดเว้นเสียได้ สอง สมทานวิรัติเจตนางดเว้นด้วยการตั้งเจตนาไว้ก่อนคือสมทาน สิกขาบทไว้แล้วงดเว้นตามที่ได้สมทานนั้น สี่ สมุจเฉวิรัติหรือ เหตุขาด เหตุฆาตวิรัต เว้นได้อย่างตัดขาดโดยการเจริญวิปัสสนาจนถึง มรรคญาณ ประหารมีมิจฉาทิฏฐิให้เด็ดขาด อานิสงส์ของการรักษาศีลบุคคลผู้มีศีล บริสุทธิ์ด้วยศีลย่อมมีทรัพย์ สมบัติมาก สองเกิดเกียรติศักดิ์อันงามของผู้ที่มีศีล ย่อมขจรไปทั่วทิศ ทุกทิศสามบุคคลผู้มีศีล ไปไหนที่ไหนย่อมก้าว ก้าวหาญองอาจไม่เก้อเขิน สี่บุคคลที่มีศีลย่อมไม่ หลงลืมสติก่อนตาย ห้าบุคคลที่มีศีลตายแล้วย่อมไปเกิดใน สุคติโลกสวรรค์ พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าบุคคลที่มีศีล และเว้นจากการฆ่าสัตว์ มีความละอายมีความ เอ็นดูต่อสรรพสัตว์ หลังจากตายแล้วไปเกิดในสุคติ โลกสวรรค์กลับมาเกิดเป็นมนุษย์ในที่ใดเขาก็จะเป็นเหมือน คนมีอายุยืนบุคคลผู้มีใจศรัทธา ทำบุญกิริยาวัตรที่สำคัญ ด้วยศีล มีประมาณยิ่ง หลังจากตายแล้ว เขาย่อมเกิดร่วมกับเทวดาชั้นจาตุม ชั้นดาวดึงส์ชั้นยามาชั้นดุสิต ชั้น นิมรดี ย่อมคบงำเทวดาทั้งหลายโดยฐานะสิบประการคืออายุที่เป็นทิพย์วรรณะเป็นทิพย์สุขที่เป็นทิพย์ ยศที่เป็นทิพย์ อธิปไตยที่เป็นทิพย์รูปที่เป็นทิพย์ เสียงที่เป็นทิพย์กลิ่นที่เป็นทิพย์รสที่เป็นทิพย์ และอารมณ์สัมผัสที่เป็นทิพย์ สามภาวนาใหม่ ภาวนาคือการฝึกอบรมทางด้วยจิตใจเป็นการบำเพ็ญเพื่อทางใจที่ยิ่งยิ่งขึ้นไปพระพุทธเจ้าตรัสว่าเธอทั้งหลายจงลุกขึ้นเถิดจง จงนั่งเถิดจงบากบั่นขยันศึกษาปฏิบัติธรรมเถิด กาลเวลา ย่อมได้ล่วงเลย เธอทั้งหลายไปแล้วเพราะเรา ชนผู้ปล่อยวันเวลาให้ล่วงไปเปล่าๆย่อมแออัดทุกข์ทรมานกันในนรก อันนั่งสมาธิได้บุญมากกว่าให้ทานสามร้อยเท่า องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสรับรองว่าบุคคลใดให้ ทาน บุคคลใดให้น้ำนมโคเป็นทาน ครั้งละประมาณร้อยหม้อ วันละสามเวลาเช้าเที่ยงเย็น แต่การเจริญเมตตา ภาวนา ทำให้จิตใจเป็นสมาธิเพียงชั่วระยะ การหยุดลงของหยดน้ำนมโค แม้เพียงหยดเดียว ย่อมมีผลมากกว่าทานที่บุคคลนั้นให้แล้วสามครั้งในแต่ละวัน นั่งสมาธิได้ฌานไปเกิดในพรหมโลก บุคคลบางคนในโลกนี้บรรลุปฐมฌาน ที่มีวิตกวิจารปิติและสุขอันเกิดจากวิเวกอยู่ เขาย่อมชอบใจปฐมฌานนั้น ติดใจในปฐมฌานนั้นและมีความปลื้มใจกับฌานนั้นเขาดำรงอยู่ฌานนั้นโน้มใจไปในทางฌานนั้นไม่เสื่อม เมื่อตาย ไปย่อมเข้าถึงเป็นผู้อยู่ร่วมกับพรหมเทวดาชั้นพรหมพวกเทวดาชั้นพรหมทั้งหลาย ท่านทั้งหลายสิ่งที่อาตมาได้กล่าวมานี้ ท่านผู้ฟังท่านผู้ชม ที่ได้ศึกษามาบ้างก็คงจะรู้หรือบางท่านอาจจะรู้มากกว่าอาตมาก็ได้ แต่เนื่องด้วยรายการธรรมะก็อยากจะเตือน พี่น้องชาวพุทธชาวไทยหรือคนยังไม่นับถือศาสนา ได้ตักเตรียมเสบียงได้เตรียมบุญกุศลเอาไว้ มนุษย์เหล่านั้นชีวิต ดูข่าวหรือการตายมันไม่ได้ตายยากตายเย็นนะมนุษย์ตายง่ายมาก ดังนั้นเวลาความตายเราตายหลายร้อยหลายพันชาติฉะนั้นการเกิดมาเป็นผู้พุทธศาสนาแล้วมีโอกาสได้สร้างบุญสร้างกุศลสร้างเถิดนะคุณโยม เดี๋ยวมันหมดโอกาสเพราะการแท้จริงเขาเกิดเป็นมนุษย์ที่เขาให้เรามาสร้างบุญ สร้างกุศลบางคนเขาถามว่าเราเกิดมาทำไมเขาให้เรามาทำความดีมาสร้างบุญสร้างกุศลแต่บางคนตามอัตตวิบากกรรมบางคนมาติด โรคร้ายบางคนมาติดยาบางคน ในชีวิตนี้เหมือน ตายแล้วทั้งเป็น แต่บางคนในโลกนี้มีแต่ความสุขความเจริญก็เพราะเขาปฏิกอบประกอบความดี ประกอบอยู่ในศีลในธรรม ความสุขความเจริญก็สำเร็จฉะนั้นแนวความคิดของมนุษย์เรา เราคิดถูก ก็เจริญก็ถึงจุดหมายปลายทางเร็วเราคิดผิดเราก็ถึงจุดหมายปลายทางช้าหรือ หรือคิดไม่ถูกเลยเราก็ย่อมพบความวิบัติและเดือดร้อนในที่สุด เช่นเมื่อคิดผิดก็ทำผิดถ้าคิดถูกก็ทำถูกที่ทำทำต่างยิ่งไม่ใช่ถูกใจตัวเราแต่ถูกต้องชอบธรรม วันนี้ก่อนจบรายการก็ต้องขออนุโมทนาท่านไปชัยเรียวไปแล้ว เอื้อเฟื้อสนับสนุนปูนซีเมนต์วัสดุก่อสร้าง และการเผยแผ่สัจธรรม ก่อนจบรายการอาตมาก็จะสวดแผ่เมตตาเพื่อเป็นสิริมงคลกับท่านผู้ชมญาติโยมในวันนี้ปวงเสอทุกมุมีประมาณจงมีส่วนบุญมโนยผลนั้นข้ากระทำในการบันดล และได้กระทำในบุพการเราใดเป็นที่ปิยสงฆ์คือบิดามาตุเป็นประธาน ทั้งที่ข้าได้ประสบพบพาน ทั้งผู้ที่ข้ามิเคยพบเห็นทั้งเราเป็นกลาง มิใช่ชั่วดีและเราที่สร้างพยานุเวรทั่วสัตว์ในวัฏโลกเป็นเกณฑ์คือข้าในภูมิสามสถาน โดยกำเนิดสี่และมีคณะหนึ่งกันสี่มีประมาณ ท่องเที่ยวในภพพิเศษโอฬารภพน้อยกันดารก็ดูจักกันเราได้ได้รู้ กุศลข้าเรานั้นในโมทนาปนัน ส่วนบุญข้าให้ไม่รู้พัน ขอมูเทวันนุกูลประการ ให้สัตว์ทั้งหลายประจักษ์ส่วนบุญ คิดคุณโมทนามีคานพระโมทนาประสานทวาร บุญข้าประสานประสิทธิ์ประสงค์ ขอจงสรรพสัตว์ราชาเวร ที่เป็นสุขีมีตนงถึงบทเกษม นิสานโดยตรงหานิพพานองค์สงบสงัด ความปรารถนาปัจจาทุมูจงดีงามดูวิเศษสวัสดิ์ สำเร็จโดยชอบประกอบบุญจาก สมบูรณ์บุญพาจรัญเจริญ
การแปรงฟันที่ไม่ทั่วถึงอาจไม่เพียงพอ เพราะในช่องปากของเราเต็มไปด้วยแบคทีเรียหลากหลายชนิด เรื่องกลิ่นปากต้องใช้ตัวช่วย แปรงตังมารีโรส น้ำยาบ้วนปาก มีสารสกัดธรรมชาติถึง สี่ ชนิด ประกอบด้วย Peppermint Oil Eucalyptus Oil Wintergreen Mint Oil และ Menthol อีกทั้งยังมีส่วนผสมของน้ำอัลคาไลน์ที่จะช่วยลดการสะสมของแบคทีเรีย ปากสะอาดใส ไม่แสบปาก เพราะไม่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์ มั่นใจลมหายใจหอมสดชื่น มีทั้งรสชาติ cool mint หอมสดชื่นจากมิ้นท์ และ Herbal Ginger หอมกลิ่นธรรมชาติจากขิง หาซื้อแปรงตังมารีโรส น้ำยาบ้วนปากในช่องทางออนไลน์ได้ที่ ที พี ไอ Call Center หรือเว็บไซต์ ที พี ไอ Pauline ไลน์ at ที พี ไอ Facebook ที พี ไอ Pauline แอป Shopee และ Lazada หรือร้านค้าตัวแทนจำหน่ายที่ขึ้นตามหน้าจอนี้